หลังจากที่ทำคลิปปิดเอฟเฟกต์การ์ตูนนะครับผม ผมก็นึกขึ้นได้ว่าเออมันมีไม่ใช่แค่ควันนะ มันมีเอฟเฟกต์ไฟที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็คือเอฟเฟกต์ไฟตรงท่อนะ จะเรียกว่า backfire ก็ได้นะ backfire มันก็เปลี่ยนนะ แต่ผมชอบตอนที่มันกด NOS มากกว่า แบบนี้ โคตรเท่ โคตรเท่ เท่จัด โอเค นี่ก็คือ จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า นะครับ ชุดแต่งเต็มแบบ เอ่อ Legendary Custom นะ Backfire มันก็สวยแหละ แต่ชอบในตัดมากกว่า โอเค เรามาดู Backfire กันก่อน เอาพื้นที่มืดๆหน่อย ตรงไหนที่มันมืดๆบ้าง โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ อ่า Backfire ก็โอเคนะ สมจริง ถ้าเทียบกับการ์ตูนนะครับผม มันก็จะแบบ ไม่สมจริงนะฮะ คนก็จะไม่ค่อยชอบ เขาจะชอบกันแบบนี้มากกว่า นี่ เป็นไง ของดี เพื่อความเท่นะ จริงๆมันก็เท่ โอ้ ดูดิ เปลวไฟลุกโชน เจ๋ง มันดูเท่มากเลยนะ อย่างเงี้ย ดูเท่กว่า การ์ตูนอีก <laughs> เอฟเฟกต์การ์ตูนมันคือแบบ มันไม่ไหวอะบางคนอะนะ แต่สำหรับผมผมก็เล่นได้ แต่แต่แบบนี้สวยกว่า โอเค อันนี้คือแบบสมจริงนะครับผม เรามาดูแบบเอฟเฟกต์การ์ตูนกันบ้างดีกว่า โอเค มาเอฟเฟกต์การ์ตูนครับผม มันก็จะดูแบบแปลกๆกันเนอะ เอฟเฟกต์การ์ตูน เดี๋ยวลองใช้ในตัดดู เออ มันก็พุ่งสวยแต่แบบ แปลกๆเนอะ มันไม่ใช่เปลวไฟ มันเป็นแบบ เหมือนเส้นการ์ตูนอะ เออ พูดลำบากเว้ย <laughs> มัน มัน มันก็ ก็คือการ์ตูนอะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ของจริงอะครับผม เออ อ่ะ เดี๋ยวลองแบบว่าถ่ายรูปให้ดูกันดีกว่า เออ อัปเดตห้าเนี่ย มันมีเอฟเฟกต์การ์ตูนแบบใหม่ด้วยนะ เป็นพลุ โคตรสวยเลย ผมชอบมากเลย นี่คือเปลวไฟแห่งการ์ตูนนะฮะ อืม มันก็ มันก็สวยนะ สวยฉบับของมันนั่นแหละ แต่มัน คนเขาไม่ชอบอะแหละ เออ ทำใจ ก็สวยดีนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมเห็นอีกอันหนึ่ง เป็นของใหม่สำหรับอัปเดตนี้ ซึ่งสวยมาก ตัวผมเองผมชอบมากเลย โอเค อันนี้เป็นอีกอันนึงนะครับผม เป็นแบบเหมือนดอกไม้ไฟ เป็นพลุอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสำหรับผมก็สวยดีนะ ลองดู นี่เป็นพลุ เป็นพลุ เผื่อไม่เห็นถ่ายรูป อ่า มันเป็นแบบเป็นพลุอ่ะ เออ ผมว่าเท่นะ อันนี้แล้วแต่รสนิยมอ่ะ ผมก็เฉยๆ แต่ก็ชอบ อ่ะ งง เฉยๆแต่ก็ชอบอะไรวะ เออ ก็แบบมันเป็นของเล่นใหม่อ่ะ ใครๆไม่ชอบบ้างของใหม่ๆ ใช่ไหม อืม พุ่งเป็นพลุเลย ก็เท่ดีไปอีกแบบนะ ไม่ได้แย่ เอฟเฟกต์การ์ตูนมีหลายแบบนะครับผม สำหรับเกมนี้ไม่ได้มีแบบเป็นเส้นๆนะ อ่า เผื่อใครไม่รู้ อ่า มีแบบเป็นพลุอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผม โอเค เราไปลองตอนกลางคืนกันบ้างดีกว่าเนอะ เออ เพราะว่าตอนกลางคืนน่ะ มันจะเห็นชัด แล้วมันก็สวยกว่านะครับผม ตอนเช้ามันมองลำบากไง แสงมันกบหมด เดี๋ยวลองไปลองตอนกลางคืนกัน กลางคืนสวยกว่า ไป อันนี้เผื่อใครไม่รู้วิธีเปลี่ยนนะครับผม เข้ามาที่หน้าแต่งรถ แล้วก็สไตล์นะครับ Driving Effect นะครับ แล้วก็ Tags โอเค เราจะเห็นนะครับผมว่าจะมีแท็กหลายๆอัน ก็คือ Driving Effect นั่นแหละ เราก็เลือก Original ไปนะครับ อันแรกสุดสายบนนะฮะ เราก็จะได้แบบสมจริงนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ตอนกลางคืนแล้วนะครับผม มาดูกันว่าไฟตอนกลางคืนมันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นแบบการ์ตูนก่อนนะ ไล่จากการ์ตูนไปจนถึงชีวิตจริง แล้วผมก็จะไปเล่นแข่งสักรอบหนึ่ง อ่า โอเค เรามาดูกันก่อน อันนี้เป็นตอนกลางคืน อันนี้เป็นไฟแบบพลุนะครับผม ที่ผมบอกว่ามันเป็นของใหม่สำหรับเล่มห้า ก็คืออัปเดตล่าสุด อืม พอเป็นตอนกลางคืนนี่สวยเลย แบ็คไฟสำหรับการ์ตูนมันก็จะเหมือนเหมือนกันนะ อ่า มันจะขึ้นแบบเป็นเปลวไฟการ์ตูน โอเค อันนี้คือแบบพลุนะครับผม เรามาดูแบบการ์ตูนธรรมดากันบ้างดีกว่า ทุกคนก็รู้กันดีนะครับผม สำหรับคนที่เล่นเกม Unbound นะฮะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ถ้าถามผมว่าสวยไหม มันสวยนะ เอาจริง เนี่ย มันเป็นเส้นเลย เท่ดี อ่า มันก็ไม่ต่างอะไรกับไอ้ตัวพลุเท่าไหร่ แค่ออกมาเป็นเส้นเท่านั้นเอง อ่า เราไปดูแบบสมจริงดีกว่า ผมรับรองว่าอันนี้สวยงาม โอเค มาละ อันนี้เป็นแบบสมจริงแล้วนะครับผม นี่ แบ็คไฟร์ก็สมจริง โอเค ตรงนี้แหละ โอ้โห เฮ้ย เท่อยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เท่กว่าการ์ตูนเยอะ อ่า อันนี้แบบสมจริงนะครับผม โอ้โห แม่ง มาเป็นเปลวไฟเลย <laughs> เออ เขาน่าจะทำอย่างนี้ต้องนานแล้วนะ <laughs> ผู้พัฒนาคือแบบเขาอยาก อยากได้ art style แบบการ์ตูน เออ กราฟฟิตี้ ก็เลยไม่อยากทำแบบนี้ พอคนเล่นน้อยเท่านั้นแหละ ถึงจะเอามาใส่ <laughs> พออัปเดตอันนี้มาคนเข้ากลับไปเล่นกันเยอะเลย ผมเข้าไปเล่นออนไลน์คนเล่นเยอะขึ้นนะครับผม แต่เวลาแข่งผมจะไม่ใช้คันนี้เล่นหรอกนะ เออ แล้วก็มีสายลมนะครับผม ของดีเลยนะ อืม เล่นคันนี้มันมองในตัดไม่ออก โอเค มันอยู่ข้างหน้าฮะ ท่อมันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็นอีกคันหนึ่ง โอเค ก่อนไปผมมีเรื่องอยากจะบอกนะครับผม สำหรับใครที่เครื่องแรงๆนะ ผมแนะนำให้ปรับเป็น Ultra ไปเลยนะครับ เพื่อความสวยงามของไฟในตัดหรือว่า backfire นะครับผม เวลาวิ่งเนี่ยเราจะเห็นไฟสะท้อนกับพื้นนะฮะ ถ้ายิ่งช่วงฝนตกแบบนี้เนี่ย เวลามันสะท้อนมันจะสวยแบบนี้ครับ อ่ะ เผื่อมองไม่เห็น นี่เป็นไง การ์ตูนไม่มีนะ เหมือนมีแต่ว่าแบบมันไม่สวยเท่านี้ ถ้ามีก็ไม่คงไม่สวยเท่านี้ อันนี้เผื่อใครมองไม่ทันนะครับ เวลารถวิ่งก็มาหยุดดูได้นะ เห็นเส้นลม เห็นไฟในตัดนะครับผม สวยงามนะฮะ ของแท้ ไฟของแท้ <laughs> ไม่ใช่ไฟการ์ตูน ไฟของแท้ <laughs> สวยสวยสวย แล้วตอนยิ่งมันสะท้อนกับพื้นนะครับ ที่เปียกๆ ตอนฝนตกเนี่ย โอ้โห สวยงามนะครับผม โอเค เรามาดู backfire กันบ้างดีกว่านะครับ backfire ก็สวยนะ ตอนกลางคืนน่ะ เวลาแบบมีสะท้อน reflect การสะท้อนจากพื้น อ่า นี่ ไฟแลบแป๊บแป๊บโคตรเท่ โคตรสวยนะครับผม อ่ะ ผมจะเอารถคันนี้แหละไปเล่นนะครับผม สวยสวยสวย ไป เราไปเล่นกันดีกว่า นี่ดีกว่า แมคลาเรน อ่า รถมันกากก็เลยเบรกกับมัน <laughs> โอ้ย สวย ชอบตอนหน้าโหลดมากเลย ไป แรงเว้ย แรงเว้ย อืม โคตรสวยเลย วู้ในตัดเขาทำมาดีนะเนี่ย ไม่เหมือนภาคฮีทนะ ภาคฮีททำแย่มากตั้งแต่ภาคฮีท ภาคเพย์แบ็ก แล้วก็ สองพันสิบห้า ในตัดไม่สวย ผมไม่ค่อยชอบ ชอบมาชอบภาคนี้เนี่ยแหละ เพราะมันเหมือนสมัยก่อนนะครับผม สมัยก่อนในตัดก็จะเป็นแบบนี้แหละ ไฟพ่นๆออกมา ไม่ใช่เป็นเส้นๆนะฮะ ในตัดของจริงมันต้องเป็นไฟพ่นๆ ถึงจะเท่เท่นะฮะ เอ อาร์ ก็จะเป็นเส้นๆนะ มันก็เหมือนการ์ตูน ก็ไม่ต่างอะไรกันหรือเปล่า ต้องแบบนี้สิ รถแม่งโคตรแรง คันแรกมันฟอร์รารี่นี่หว่า รถมันแรงกว่าเรา มีแต่เส้นลมอะตอนเนี้ย โคตรเท่ ไฟแม่งโคตรเท่ โอ้ฟอร์รารี่แม่งแรงว่ะ บอท ซิมิสุ ไอบอทอันดับที่หนึ่งเนี่ยมันใช้ Ferrari เอฟ เอ็กซ์ เอ็กซ์ มั้ง ไม่ใช่นี่หว่า ลาฟอร์รารี่ เออ รถมันแรงนะครับผม อัตราเร่งก็สองจุดกว่าๆ สองจุดสาม สองจุดสอง เนี่ยแหละ โคตรแรงเลย โอเค เราไปเล่นต่อดีกว่า เพื่อความสวยงาม โอ้ยหนีตำรวจอีก ก็ยังเท่เหมือนเดิมนะ หน้าจอโหลดอะนะ ออนไลน์ก็มีนะครับผม หน้าจอโหลด เออ ถ้าใครชื่นชอบแบบหน้าจอโหลดเท่ๆเอาไว้ดูตอนก่อนแข่งรถเนี่ย ก็แนะนำว่า เอฟเฟกต์แบบสมจริงนี่ ดีงาม นะครับผม ดีงาม ดีงาม ไป อ่า บอทก็ใช้เอฟเฟกต์สมจริงแบบเราด้วยนะ อืม อันนี้ผมลง mod มานะครับผม เพราะว่าเดิมๆมันใช้เอฟเฟกต์การ์ตูน ไม่สวย ไหนๆก็สมจริงแล้ว เอาบอทให้มันสมจริงไปด้วยเลย อ่า เป็นไง สมจริงก็สมจริงให้หมดไปเลย อ้าว ตอนนี้ไอตัวที่ผมเบ็ดลาฟอร์รารี่แม่งไปอยู่ที่สี่แล้ว เฮ้ย มาไงวะ <laughs> เฮ้ย <laughs> มาไงวะตำรวจ มา <laughs> อยู่ดีก็โผล่มาเลย อ้าว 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 ความ ความ <laughs> โดนดิ โดนดิ คิดจะแซงเหรอ ดิฟเลย ดิฟเลย นี่ เอาในตัดครับผม อุ้ย โอ้โห วิวมาเลย <laughs> วุ่นมาเลย โอ้โห เฮ้ย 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 อ้า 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 โดนชน เออ กูจะแตกแล้วเนี่ย วู้ ถ้าอยากชนะนะครับผม ผมแนะนำเป็นรถคันอื่น เออ <laughs> กำลังจะพูดเลยบอกให้เอารถคันอื่นมาเล่น เฮ้ย damage critical แล้ว เอามานะ เอามานะ มานะ อย่าแตกนะ อย่าแตกนะ ตำรวจ สบายสบายครับ ตำรวจยืนหนึ่ง วู้ รถแรงเว้ย เบรกก่อน เยี่ยม very good อย่า อย่ารถจะพังแล้ว ขับดีๆ เฮ้ย จะถึงเส้นชัยแล้ว จะถึงเส้นชัยแล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ เอ้ยเอ้ย เฮ้ย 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 จะช้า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 ก่อน <laughs> เกือบแล้ว เกือบพังแล้ว นี่ก็คือทั้งหมดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มาให้ดูว่ามัน มีไฟแบบใหม่นะครับผม ก็คือ Blackfire กับไนตรัสแบบใหม่นะ สำหรับอัปเดตนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละที่สำคัญนะครับผม <laughs> มันเป็นอัปเดตเล็กๆนะ มันก็ไม่ได้ใหญ่หรอก แต่พอดีว่าเห็นมัน อัปเดตมาก็เลยมาเล่นนะครับผมมาให้ทุกคนได้รู้จักกันว่า เออ มันก็มีแบบนี้แล้วนะ ไม่ใช่แบบว่า มีแต่แบบเก่านะครับผม มีแบบใหม่มาแล้วอะไรอย่างนี้ โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร คลิปอะไร ก็อย่าลืมโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Dispatch, I can see that twenty-four forty.